โดยเฉพาะเนี่ยหลายๆที่เขาไปอยู่ในพื้นที่ของภาคอีสานหนึ่งในนั้นก็คือปราสาทไบแบกค่ะ
ดูดิ ไม่เคยได้ยินเลยนะ
ใช่หลายคนไม่เคยได้ยินนะคะ
เออ ค่ะ
ปราสาทไบแบกเนี่ยก่อด้วยอิฐสองสีค่ะนะคะ แล้วก็มีจำนวนสามองค์ตั้งเรียงรายวางตัวกันอยู่แนวทิศเหนือใต้ บนฐานศิลาแลงนะคะ อยู่ภายในบริเวณสวนยางพารา หมู่บ้านสายโทห้า ตำบลจันทบเพชร อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งกรมศิลปากรเนี่ยเขามีการขึ้นทะเบียนให้เป็นโบราณสถานนะคะ ทีนี้ทางด้านของเทศบาลตำบลจันทบเพชร เขาได้ร่วมกับกรมศิลปากรค่ะ
อืม
ไปลงพื้นที่สำรวจปราสาทไบแบก อายุเขาเนี่ยหลายพันปีเลยนะคะ อยู่ใกล้กับชายแดนไทยกัมพูชา
อืม
แต่ว่าเข้ามาอยู่ในฝั่งไทยนะ อันนี้ต้องย้ำนะคะ
อือ ๆ ๆ
ประมาณ เอ่อ ก็คือเข้ามาอยู่ในฝั่งไทยแหละ แล้วก็ที่สำคัญคือการลงพื้นที่ในครั้งล่าสุดเนี่ย เตรียมที่จะวางแผนบูรณะแล้วก็พัฒนาให้จุดนี้นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อือ ๆ
เชื่อมโยงกันเลยค่ะ ในละแวกเดียวกันก็จะเป็นปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำนะคะ
ค่ะ เออ
โดยเทศบาลเนี่ยพร้อมปรับปรุงพื้นที่โดยรอบอำนวยความสะดวกเรื่องเส้นทางเข้าออกหลังจากลงพื้นที่เอ่อมาสำรวจปราสาทแล้วก็จะได้มีการนำข้อมูลตัวนี้ละค่ะ ไปรายงานให้กับผู้บริหาร แล้วก็ส่งต่อเข้าสู่ที่ประชุมสภาเพื่อหารือถึงแนวทางการพัฒนาปรับปรุง เพื่อให้ปราสาทไบแบกนะคะ ที่ถูกขนานนามว่าเป็นปราสาทที่ถูกลืมนะคะ
อืม
ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณสถานที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ทางโบราณสถานที่สำคัญ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้ามาเที่ยวชม ศึกษาประวัติความเป็นมา แล้วก็ยังจะได้หารือนะคะ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเสนอให้มีการจัดบวงสรวงปราสาทไบแบกแห่งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งหากมีการบูรณะปราสาทให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็จะส่งผลดีแน่นอนนะคะ
อืม
โดยเฉพาะกับประชาชนในพื้นที่ แล้วก็เศรษฐกิจการค้าขายก็จะดีด้วย ทางด้านของอำเภอเองจัดเจ้าหน้าที่นะคะ อส แล้วก็ชุดลาดตระเวน เอ่อ ชลบนะคะ เข้าไปลาดตระเวนโดยรอบพื้นที่ปราสาทป้องกันหนึ่งเลยก็คือการบุกรุกหรือการอ้างสิทธิ์จากฝั่งกัมพูชา
อืม อืม ๆ ค่ะแน่นอน
เนื่องจากว่าปราสาทตัวเนี้ย
อืม
เขาตั้งอยู่ในประเทศไทยอย่างชัดเจน แต่ก็หลายที่ที่อยู่ในประเทศไทยแต่เขาก็เข้ามา
เขาก็อ้างเหมือนกัน
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยทำซะก่อนที่จะมีปัญหาตรงนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าจุดนี้ถือเป็นสมบัติของชาติที่จะต้องเก็บไว้ให้คนรุ่นหลัง ถามว่าอายุอานามเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะ
โอ้ เป็นพันปีนะต้น
ใช่ค่ะ หรือถ้าคิดว่าเอาเบื้องต้นในสันนิษฐานนะอายุราวพุทธศตวรรษที่
อืม อือ ๆ
สิบหกถึงสิบเจ็ด นะคะ
อาก็ พันหกร้อยถึงพันเจ็ดร้อย
บวกลบกันเลย บวกลบกันเลยนั่นแหละค่ะ
โอ้ เป็นพันนะ นี่ก็ สองพัน กว่า
ฟังแล้วขนลุกเนี่ย เวลาเราเจออะไรแบบนี้ถ้าเราตัวหนูนะ
เออ
เจออะไรแบบนี้ปุ๊บเรารู้สึกแบบโอ้โห
เออแล้วแล้วแม่อยากรู้ว่าป้ายตรงเนี้ย ป้ายที่ติดไว้เนี่ยเขียว ๆ เนี่ย ที่เขียว
ค่ะ
นานหรือยัง?
ท้องถิ่น ท้องถิ่นเขาติดเอาไว้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกรมศิลปากรมาสำรวจร่วมกับพื้นที่ไม่ใช่เพิ่งมา
อ๋อค่ะ อือๆอ๋อ
ก่อนหน้านี้ก็มาแล้ว
มานานแล้ว
ก็คือทำให้เขาเห็นไงว่าเอ้ยปราสาทตัวเนี้ย มันมีตรงนี้นะ
อืม
มันมีอยู่นะคะเพียงแต่ว่าถูกลืมไปแล้วเขาก็เลยปักให้ความรู้ตรงนี้นะคะ
อืมๆ